เอ้า สวัสดีครับสวัสดีคือเก่าพี่น้องมื้อนี้สิพา มาเบิง เพื่อนๆถามผมมาหลายคนมากเลยว่าอ้าย รีโว รีวิวให้เบิ่งแน่ได้บ่ ได้ตามมานี่อ่ะคันนี้เห็นหยังไปแน่ คันนี้สิเป็นเทอร์โบเครื่องยนต์เป็นสอง สองพันห้าเป็นบ่ลูกพี่ เป็นสองพันห้า วี เอ็น แมนบอกว่าเออแมนคันนี้ วี เอ็น เทอร์โบ ติดตั้งเทอร์โบปาก สี่สิบสี่ พร้อมเขายกขึ้นเทิงแล้วก็สุดอินเตอร์เต็มระบบมึงแนมเห็นบ่เออแนมเห็นนะโอเคหันแนมเห็นมึงนึกว่าซองดนากูนี่งามๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันก่อนเนี่ยเขาเอิ้นว่าสุดของเขาเลย สี่สิบสี่ บันลือโลก ชุดอินเตอร์เต็มระบบนี่แผงหนามาเบิ่งแผงหนานี่ ใหญ่ๆเลยอยู่ในนี่ นี่ครับลังเพิงของอินเตอร์ของเราอยู่ในนี่แล้วก็นี่เป็น ไอ ดี นะครับแล้วก็มีการ setting นู่นนี่นั่นไปความหงความแห้ง เป็นยังไง เดี๋ยวเขานั่งไปกับเจ้าของรถ คือเก่าอะล่ะ ไป
I believe I reinvented me, and in the chaos I find my peace.
ไฟสองสีเลยเว้ย แน่นอน มาครับพี่น้องผมสิพาพี่พาน้องไปลองเบิ่งนะครับ มีบางคนถามผมมาหลายคนมากเลยว่า vigo บ่ค่อยได้รีวิวแม่นแหละมันบ่ค่อยว่างน้องลูกพี่
ครับ
จะมาจากไหนลูกพี่บ้านอยู่ไส
บ้านเดิมน่ะมาแต่อุบลครับแต่ว่าเฮ็ดงานนี่อยู่อยู่รัง
อ้าวอู้ ว่า
お前はもう死んでいる。何？
สิตนี่ครับ
โอ้ขาดนี่เพิ่งจังสิเอาอยู่แหล่บ่อยู่แหล่เด้อพี่
ครับยังเดิมอยู่ครับ
อ่า เออแต่ก็เอาพอได้ปนไปก่อนเนาะ
ครับผม
ผมลดบูทลงมาให้แล้วว่างหันนี่ฟ้าทะลุไปตรงสีที่ผ่าใส่งานเนาะเพราะเดี๋ยวคาดมันมืนมันเป็นอย่างเนาะ
ครับใช้งาน
ผมย่านคาดมันมืนผมก็เลยลดบูทลงมาตอนนี้ผมลดเลยเหลืออยู่ประมาณสามหาแล้วลูกพี่
ครับ
ใส่งานสามหากำลังพอดี แต่ว่าจืดจาดดีกว่าเดิมแน่นอนเจ้านั่งเบิ่งเจ้าคิดว่ามันจืดจาดกว่าเก่าวะ
ครับ
เออนั่นล่ะมันต้องสั้นโคตรเท่คือเก่าแหละเฮา
แม่บ้านแม่บ้านคือสิกล้านั่งนำ <laughs>
เออโคตรเท่อีกแล้ว นี่ครับเสียงเสริงมันที่ออกมาได้ได้มาเนี่ย โอ้ พอได้ปนอยู่ แต่ว่ามีตังค์ก็ยังค่อยมาเปลี่ยนเนาะขาดเนาะแต่ถามว่ามันยังอยู่วะมันก็ยังอยู่
ครับ
พอได้ปนอยู่อะไรลูกเว้ยคันเร่งก็ไม่ได้ใส่เลยนี่นี่นะปิดไปเลยแค่นี้ก็เร็วแล้ว เดี๋ยวเจ้าหันเจ้าอยากได้ไว้กว่านี้จะไปกดเอาคันเร่งจะไปกดเบอร์เอา แล้วค่อยว่าซ้ำเนี่ยค่อยก็ว่ามันก็โอเคมันก็เร็วแล้วนะ
ว่าตอนที่เขามานั่นว่าสิเปลี่ยนแต่เทอร์โบมามัน
อืมยังไงบัดนี้ห้ามใจบ่ไหว
<laughs> ครับ
<laughs> ห้ามใจบ่ไหว
สร้างว่ามันบ่สุดเลยครับ
นี่โคตรเท่ ทางว่ามันบ่สุดต้องนำอย่างเดียวแหละเฮา บ้านอยู่อุบลวะติอยู่อำเภอใดลูกพี่
โอ้บ้านอยู่อำเภอเมืองครับ
อยู่อำเภอเมืองอ๋ออุบลราชธานี โคตรเท่อีหลี
แล้วก็ติดติดตามมาโดนแล้วครับ
อ๋อติดตามมาโดนแล้วเนาะเงินพ่อเฮาเขามาจวดกันอย่างเดียวเฮา นำเบียร์ยังยักโบกเนี่ย
โอ้ผมผมบอกกิน
อ๋อบ่กินก็ยังดีแท้
<laughs> ผักผักอยู่ครับ
อ๋ออ๋อพักบ่ได้กินแต่ว่าพักหรือยังไง
ผักผักยาวอยู่ครับ
อ๋อพักเงา <laughs> มาบัดนี้เอาลองขากลับไปบัดนี้
ครับผม
อ่ารอบก็ตามเกียร์เลยเบิ่งเอาเด้อ ประมาณ สี่พัน เนี่ยบ่บูด บ่เกินสี่สิบดอกลูกพี่
ครับ
เกือบเกือบสี่สิบ แต่สับเกียร์หันช่วงประมาณสักสี่พันเขาสับเกียร์มันก็จะอยู่ประมาณสามห้า ประมาณนี้ขับจังไดไปทางกงทางไกลไปได้นะร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าไปได้แต่ว่าเจ้าก็เบิ่งความร้อนบางนี้เป็นหลักเด้อ
ครับ
อันนี้คือความร้อนประมาณนี้ สุดนี้เขาก็จัดกันไปกะมีอย่างเพิ่มเติมนะนะมื้อนี้นะเฮ็ดอย่างไปแน่
ก็ชุดโปรครับ
สุดโปรมีเทอร์โบมีเขา
ครับ
แล้วก็มีอ่าอินเตอร์ประมาณนี้
เจอ
โคตรเท่ โอ้ พอได้จวดอยู่ลูกพี่
บ่บ่ใครขี่ขับเร็วหรอกครับ
อ๋อจะบอกใครขี่บันเนี่ย
ครับมีแต่ขับทางไกลครับเนี่ย
อ๋อแต่งหาสุดแตกขี่บ่เร็ว
<laughs> แต่ว่าก็แต่ว่าก็เร็วอยู่ครับแต่ว่า
อ๋อ
แต่ว่าแบบบ่ได้ขี่ปืดปาดปืดปาดนะครับ
อ่า เอาไว้ใส่งานแบบเจ้าเจ้าอาจจะขี่สไตล์แบบเออจังสิวะ
ครับ กับบื้อเหยียบเหยียบย่ำย่ำเหยียบเร่งครับแต่บ่บ่ค่อยปืดปาดครับเพราะว่า
เอออ๋อ
มันสมือนี่มันกระแสหลายเอา
อ๋อเอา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  กระแสหลายประสาท
เออ ว่า บ่เฮ็ดหยังมากอะมันมันมันหลายกลุ่มอะ <laughs> ล้างรถ
อ๋อหลายกู เอาละวันนี้เขาก็ได้กลับบ้านของเครื่องขึ้นรถเบิดยัง
ขึ้นขึ้นไปเลยครับ
ขึ้นเบิดแล้วเนาะโอ้ยพูดบานบด รับบนนอนกันบดโทเบิดขึ้นเลยวันนี้แม่
ว่า
ออกแล้วยายแก้วเหยียบบักแอลมึงเด้อ
เกือบบ่ได้พอแล้ว
อ่าโอเค
ครับขอบคุณครับผม
นี่ ครับผมสวัสดีครับนี่เลยกลับบ้านแล้วคนหนึ่งก็เลยโทรมา สวัสดีครับผมว่าจังไหนเนาะครับ